ระวังนะสวยรวยเก่งฉลาดรู้ทันมากๆ เดี๋ยวผู้ชายเขาจะทิ้งแล้วก็หนีไปเอาผู้หญิงคนอื่น <laughs> แล้วทำไมเราต้องลดความเก่งลดความสามารถลดความฉลาดลดความรวยลงมาเพื่อให้ได้ผัวปัญญาอ่อนแบบนั้นด้วยล่ะคะ
เรายอมขนาดเนี้ยเป็นเพราะว่าเราอ่อนแอใจเราอ่อนแอเองแพทก็เคยแบบเกือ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 บมี moment แบบนี้พอรู้สึกว่ารักเขามากเหลือเกินทำยังไงก็ได้ขอให้ได้มีเขาอยู่แต่สุดท้ายมันไม่ใช่เรารักเขามากแต่เป็นเพราะเราอ่อนแอมากจนเราอยากจะมีอะไรสักอย่างให้เกาะแล้วพอรู้อย่างนั้นปุ๊บเพราะเราคิดว่าถ้าเราไม่มีสิ่งนี้อยู่อะชีวิตฉันจะไม่เหลืออะไรแหละตอนนั้นนะพอมันรู้สึกว่าอ๋อจริงๆไม่ใช่นี่ไม่ใช่ความรักนี่มันคือฉันไม่เห็นคุณค่าของตัวฉันเองแล้วฉันก็ไม่รู้อีกต่อไปแล้วว่าตัวฉันคืออะไรเพราะมัวแต่เอาความสุขไปไว้ในมือเขาสุดท้ายก็ คิดได้ว่าแบบเราต้องมีความสุขของเราก่อนแล้วเมื่อเรามีความสุขของเราเองอะเราจะไม่อยากไปเป็นเศษเสี้ยวของโลกของใครอะค่ะ